กินนี้ไหวเหรอ
ไม่จิ้มเลยเหรอ เฮ้ย แต่ถ้าจิ้ม
ไม่ต้องใช้น้ำสลัดเหรอ
จิ้มนิดนึงมันจะแบบว่า
ใช้น้ำสลัดดีกว่า
นี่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 เดี๋ยวจะแตะนิดนึงแค่เนี้ย
ดูดู
ผมมันก็จะมีรสชาติหน่อยนะลูก
อืม
กินได้อะมันมีอะไรมั่งผัก สลัดโลใช่ไหม
ต้องจิ้ม
ใช่
เออ
ใส่ปลาทู
เออ
มันจะมีรสชาติอย่างเงี้ยหรอ
แตะนิดเดียวลองดู
ถ้าไม่อร่อยก็กินน้ำ
นี่ก็ทำเป็นหมู่บ้านแล้วเนี่ย
กินแบบไม่เหมือนไม่อร่อยเลย
นี่ไงเห็นไหมหน้าตาอร่อยมันเป็นอย่างนี้อ่ะกินไหนดูซิปิ้นแล้วปิ้นแล้ว ผักปิ้นออกมาแล้ว
เฮ้ย
มันออกมาทักสวัสดีค่ะอุ้ย
เดี๋ยวเ
ใช่ไหม หนึ่งตัวสองตัวสามตัว
แครอท มีแครอทแล้วก็ผักอะไรเขียวๆเขาเรียกว่าผักอะไร
มี มีต้นมะม่วงอยู่ในนั้นเอา
ไม่มี เขาเรียกว่าผักอะไรผักสลัดปะ
อากาศ
ผักกาดนี่ไงเห็นไหมเก่งแล้วเนี่ย
ผักกาด ไอเนี่ยใบสีม่วงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
สวยถ้วย
เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย
เอาเอาอีกแล้วทำไมกินชิ้นเดียวมันหมดกล่องได้เนาะงง
หน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ มี
อืม
แครอท
เฮ้ย
ผักสลัด
กินยากไหม
ผักกาด แล้วก็ปลาทู
ตอนกินมันยากไหมติดคอไหม
แล้วก็แป้งโรเนาะ
ติดคอไหม
อร่อย
ตอนกินแล้วมันติดคอไหม
คือมันไม่อร่อยแต่พอกินได้อะ
อืมมันไม่
คือพอกิน
ไม่อร่อย
โอเคไม่เป็นไร
ได้
มันไม่อร่อยนี่คือ ร้านนี้เขาทำไม่อร่อย หรือจริง ๆ แล้วมันไม่อร่อยเลย
ร้านหนึ่งก็ไม่เคย
จริงๆมันไม่อร่อย
หรือว่าลิ้นน้องควีน
ร้านหนึ่งที่ไม่เคยกินอะแม่
แต่
เอาเหรอ
แต่กินได้
อ๋อ กินได้
แต่กินได้
โอเค
ใช่ไหม
คือมันไม่อร่อยแต่กินได้
อืม
อืม ก็โอเค
ควรแนะนำให้คนอื่นกินไหม หรือว่าอย่าไปกินมันเลย
อร่อย
ไม่
ไม่อร่อยตลกอ่ะไม่อร่อย
ย่าทำอร่อยกว่านี้อีก
ไหวไหม
จิ้มดิจิ้มเห็นไหมบอกแล้วมันต้องใช้น้ำสลัด
จิ้มดู จิ้มนิดเดียว
ถ้ากินกับน้ำสลัดมันจะเหมือนอารมณ์
จิ้มครีม
อ่ะ
ไม่นั่นเลย
เป็นน้ำจิ้ม
แม่
คุณจิ้มกับน้ำสลัดปะล่ะ
ครีมสลัด ยาน้ำจิ้ม
อันนี้มันเผ็ด
หวานหวาน
ครีมสลัดใช่ไหม
เดี๋ยวย่าเอาให้
อ่ะถ้าจิ้มกับน้ำสลัด
มันจะ
แล้วลองชิม
ให้
อร่อย มันจะออก
อีกครั้ง
สอง
ไม่
หนึ่ง
แบบ
เอา
อันนี้มันเผ็ด
ลองจิ้มกับน้ำสลัดดู
ไม่เอา
น้ำสลัดคืออะไรรู้ป่ะ
น้ำสลัดก็คือเมื่อเช้าที่น้องควีนเอ้ยไม่เมื่อเช้าน้องควีนกินกับอะไรที่เป็น
ครีมไงที่หนูชอบกินอ่ะ
ดอน
เป็นหอมอ่ะ
ไอ ครีมเมื่อเช้าที่กินอะ
มายองเนสไง
มายองเนสอะ
เออ นั่นแหละมายองเนส
อันนั้นเขาเรียกว่าน้ำสลัด
อ่ะจิ้มมายองเนสมายองเนสไม่ลอยมา เดี๋ยวมามีไปดูสิ
ป่ะ มามีจะเสกมา
มายองเน
ถ้าไม่อร่อยก็ไข่ทิ้ง
ส ฮัลโหล
เออ ก็จิ้มดูไม่อร่อยก็คายทิ้ง
ไม่เอา
จิ้มมาเอามาจิ้ม
ชิมก็ได้ชิม
เอาชิมดู
เอามาจิ้มเอามาจิ้มเอามาจิ้ม
ชิม
I S
จิ้มเลยคำเดียว
เอามาจิ้ม
บอกถ้าไม่อร่อยไข่ทิ้งเลยบอกเลยอ่ะ
เออ
ลองดู
ถ้าไม่อร่อยใช่ไหมบ้วนใส่หน้า
ให้
daddy เลย
อ่า จัดมา
เอางั้นเลยอืม
อ่า ให้พ่นใส่หน้าเลย
ไป มา
จริง ลองดู ลองดูจิ้ม
แม่จิ้มให้ไหมจิ้มไหม
คำเดียว คำเล็กๆก็ได้คำเล็ก
เจ้าของร้านเขาเสียใจชิมแบบอร่อย กิน
ทำหน้า
ๆเอา
แบบฟิน
เลย
แบบคำเล็กๆอ่ะคำเล็กๆเลย
น้ำตาไหล
อ่ะกินอ้าว
อยากให้รู้ไง
อือหือเป็นไงล่ะ รสชาติเปลี่ยน เป็นไง บอกแล้ว อร่อยขึ้น เพราะว่าน้องควีนกินเมื่อตอนเนี้ยขนาดหอมนะว่ามันไม่ว่ามันเผ็ดน้องควีนยังกินได้เฉยเลยนะตาเฉยเลย
เป็นไง เป็นไง
แจ่ม
ดีขึ้นไหม
อ่ะ ไปอีก
หกเป็นทาง นี่เธอจะปลูกผักหรือไง ฮะ จะปลูกผักหรือกินผัก
วันนี้
เอ็มเหรอไว้ถ้าอิ่มอีกรอบเลยใส่ปากแล้วนะ กินนี้ก่อน
อะไรชอบชอบกินเผ็ด
อืม
น่ากลัวเนาะ
อืม
Hear you.
อืม
ติ๊งตองมีอ้อนอยู่.